เช้าวันนี้ก็นำเมนูทอดกล้วยมาฝากนะคะ วันนี้เป็น อี พี ที่สองนะคะ ที่แมวทำทอดกล้วยนะคะ เพราะว่าวันนั้นที่ทำนะคะเป็น อี พี แรกนะคะ กล้วยยังไม่สุกค่ะ รสชาติจะจืดไปหน่อย วันนี้กล้วยเริ่มสุกแล้วนะคะ ก็จะเหลืออยู่ครึ่งนึงนะคะ หลังจากที่ทำวันแรกไปนะคะ กล้วยสุกมีรสชาติหวานมากนะคะ นี่ก็เป็นแป้งที่เหลือนะคะ ที่แมวผสมไว้นะคะ เพื่อนๆเราก็สามารถนำมาเอาไปใส่ตู้เย็นแล้วก็นำมาทำได้รอบที่สองนะคะ เตรียมไว้เลยจ้ะแมวก็จะปอกกล้วยนะคะ ใส่กับแป้งนะคะ กล้วยที่ซื้อมาวันแรกนะคะ มันยังหำๆอยู่ใช่ไหมล่ะคะ แล้วทีเนี้ยเอาไว้วันหนึ่งมันก็ยังมันก็สุกแล้ว แต่มันยังสุกไม่เต็มที่นะคะ นี่ก็จะเป็นวันที่สองวันที่สามแล้วนะคะ แมวก็ปล่อยให้มันสุกเต็มที่ พอเรานำไปทอดนะคะ มันจะมีความหวานของกล้วยนะคะ ดีมากๆค่ะ ตอนนี้เราก็หั่นครึ่งนะคะ ใครจะทำชิ้นเล็กชิ้นบาง ชิ้นใหญ่ก็แล้วแต่ได้เลยนะคะ แมวก็จะทำแค่ครึ่งเดียวค่ะ หั่นครึ่งนะคะ คลุกใส่กับแป้งทำง่ายๆมากเลยนะคะ แป้งแมวก็ใช้แป้งสำเร็จนะคะ เพื่อนๆไม่ได้ผสมเองหรอกค่ะ เพราะว่าก็ทำไม่เป็นเนาะ ยังไงแล้วก็ทำเอาแบบแม่บ้าน ห้าจี ก็แล้วกันนะคะ ตั้งกระทะไฟให้ร้อน ไฟนี้เราใช้ประมาณไฟกลางนะคะ เพื่อนๆ กระทะก็จะ ร้อน แบบ อุณหภูมิพอดีอะค่ะ น้ำมันแล้วก็ใช้น้ำมันที่เราทอดรอบที่แล้วนะคะ ยังใสอยู่เลยนะคะ รอให้น้ำมันเดือดนะคะ น้ำมันร้อนเราค่อยใส่กล้วยลงนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะว่าถ้าใช้มือเนี่ยเราจะสัมผัสได้ดีกว่านะคะ เดี๋ยวใช้ที่หนีบกล้วยมันก็จะเละไปนะคะ น้ำมันร้อนแล้ว แล้วก็ใส่กล้วยลงไปเลยค่ะ เช้านี้เป็นวันที่ฝนตกนะคะ วันหยุดหยุดงานค่ะ หาเมนูอร่อยๆทำทานกันนะคะ ก็จะเป็นเมนูทอดกล้วยนี่แหละค่ะ ที่นานๆทีได้กินนะคะ หรือนานมากแค่ไหนก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าจะสิ้นปีแล้วนะคะ เพิ่งได้กินทอดกล้วยนะคะ เพราะว่าราคากล้วยที่นี่ก็ราคาไม่เบาเลยทีเดียวล่ะค่ะ ขายเป็นกิโลนะคะ แล้วก็ทอดไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆถ้ามันเหลืองหน่อย มันจะติดกันหน่อยนะคะ ถ้ามันติดกันเนี่ย เราก็เขี่ยๆ แล้วก็ ไม่ต้องคนมากนะคะ ถ้ามันติดกัน เราก็จะใช้กรรไกรนะคะ ค่อยตัดออกนะคะ มันจะได้มีความสวยนะคะ นี่นะคะ ติดกันแบบนี้ค่ะ ใช้กรรไกรค่อยๆตัดออกนะคะ แล้วเราก็ค่อยทอดใหม่นะคะ ก็จะมีความกรอบ เพิ่มมากขึ้นนะคะ กรอบมากกรอบน้อยก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ รสชาตินะคะ ถ้าใครจะเติม เครื่องปรุงหรือว่าปรุงเพิ่มลงในแป้งอีกได้นะคะ ถ้าใครชอบรสชาติแบบไหนนะคะ แต่สำหรับแมวแป้งที่ซื้อมาแล้วนั้นไม่ต้องปรุงนะคะ แมวใช้ รสชาตินั้นเลยนะคะ เพราะว่ากล้วยมันสุกแล้วมันก็จะได้ความหวานของกล้วย ดีมากๆเลยค่ะ ยังไงก็ปรุงเพิ่มได้นะคะ ตามที่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ แมวก็จะค่อยๆตัดออกนะคะ ตัดแล้วเราก็ ทอดลงไปอีกนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เพื่อนๆค่อยๆตัดออกนะคะ ถ้าใครชอบกรอบมากก็ทอดต่อได้เลยนะคะ ลืมบอกไปนะคะ กล้วยที่ใช้คือกล้วยน้ำว้านะคะ บางคนอาจจะถามว่าเป็นกล้วยอะไรนะคะ ซื้อมาจากร้านอาหารไทยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ขอบอกเลยว่าเมนูนี้นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วจ้า หน้าตาน่ากินกันหรือเปล่าคะ เมนูเช้าๆแบบนี้นะคะ กล้วยทอดฟินสุดๆค่ะ ใครที่วันหยุดว่างๆนะคะ ลองทำดูกันได้นะคะ ฝากกดให้สาวภูธรด้วยนะ